สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้เรามาชมรีวิวรถอีกแล้วนะครับ เป็น ห้าสิบ ที พี prototype นะครับ เป็นรถพรีเมียม tier แปดจากโปแลนด์นะครับ คันนี้ก็ มานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะเอามารีวิวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้สังเกตได้ว่ารีวิวโปแลนด์ค่อนข้างเยอะนะบ่อยมาก อ่ะ เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้มันน่าสนใจยังไง ตอนที่เข้ามา แรกๆช่วงนี้ช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะฮือฮานะครับว่า มันคือ Defender สอง หรือเปล่ามาแบบสไตล์อย่างนั้นหรือเปล่าค่อนข้างแข็งอะไรอย่างนี้แต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องปืนเนี่ยปืนค่อนข้างดีนะครับปืนค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเรื่องเกราะเนี่ยยังไงก็สู้ Defender ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของพลรถเนี่ยก็จะมีผู้การพลปืนพลขับแล้วก็พลบรรจุนะสี่ตำแหน่งเหมือนกับ หกสิบ ที พี เลยนะครับเหมือนกันเลยก็คือใช้ พลรถชุดเดียวกันนะครับก็จะเป็นพลรถของ หกสิบ ที พี นะครับส่วนใน เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยอย่าง หกสิบ ที พี ที่ผมแนะนำไปก็จะเป็นแผงซับขั้นเทพใช่ไหม คันนี้อย่าไปใส่นะครับไม่ต้องไปใส่มันนะมัน มันไม่จำเป็นต้องใส่แล้วก็ใส่ไปก็ไม่ work นะเพราะว่าเคยลองแล้วด้วยนะมันไม่ work นะมัน ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะมันมันลดตามเปอร์เซ็นต์นะครับคือตัวเลขมันเยอะก็จริงแต่ว่า เกราะมันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะครับมันช่วยช่วยได้ช่วยมันไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้นะมันช่วยได้แต่ว่า ใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับผมก็ใส่ตัวพัดลมเพราะว่าเท่าที่ดูสามอย่างเนี้ย ตัวเนี้ยแผงซับไม่น่าใส่นะครับการเสริมความแข็งแกร่งก็ไม่น่าใส่นะครับเพราะมันเพิ่มตามเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเพิ่ม เอช พี ให้ตามเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ของเดิมมีอยู่อ่าของเดิมมีอยู่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือเพิ่มมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่ง ไม่คุ้มที่จะใส่เลยนะครับส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็นการปรับแต่งดัดแปลงตรงนี้เพิ่มความเร็วให้การซ่อมเพิ่มความทนทานแรงรางกระสุนแล้วก็ถังเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นครับเพราะว่ามัน ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยมัน มันมันไม่ได้โดนรางกระสุนไม่ได้โดนถังเชื้อเพลิงอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะโดนหัวนะส่วนใหญ่จะโดนหัวเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับมันจะเหมาะกับรถที่แบบมุมกดน้อยๆอะไรอย่างนี้ที่โดนยิงตัวโดนยิงถังน้ำมันโดนยิง รางกระสุนอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยอย่างรถจีนรถโซเวียตอะไรเงี้ยโอเคนั้นน่ะ น่าจะใส่อยู่นะครับผมก็เลยมาใส่เป็นพัดลมไปเข้าไปแทนนะครับดีกว่าอ่าอันนึงก็คือพัดลมอันที่สองก็คือตัวปรับเสถียรแนวตั้งแล้วก็โหลดเร็วต้องใส่อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของปืนนะครับปืนจะเป็นปืน tier เก้านะฮะปืนขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะมีการเจาะเกราะเป็นลูก เอ พี นะครับลูกปกติเป็นลูก เอ พี นะฮะ ให้ดูประกอบกันไปลูก เอ พี ปกตินะครับเจาะอยู่ที่สองร้อยสิบแปดนะครับเจาะดูน้อยไปนิดหนึ่งสำหรับ Heavy Tank tier แปดเพราะว่าบางคันมันเจาะสองร้อยยี่สิบ up ไปแล้วนะครับแต่ก็ ไม่กี่หน่วยนะครับไม่กี่หน่วย ส่วนลูกทองจะเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะครับลูก เอ พี ซี อาร์ เจาะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า ลูก เอช อี เจาะอยู่ หกสิบแปด นะครับ damage เฉลี่ยลูก เอ พี และลูก เอ พี ซี อาร์ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ damage เฉลี่ยค่อนข้างดีนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ เวลาโหลดเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง นะครับ ปรับนู่นปรับนี่ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบจุดแปดเจ็ด วินาทีนะครับ การมีกระสุนอยู่ที่จุดสี่นะครับ จุดสี่ปรับนู่นปรับนี่เหลือจุดสามห้าโอเคเลยนะครับ เวลาเล็งสามวิ เวลาเล็งตอนนี้เหลือ สองจุดหกสาม นะครับ ค่อนข้างโอเค ที่มันโหลดลงมา ลดโหลดลงมาเยอะเพราะว่าผมใส่โหลดเร็วนะครับ แล้วก็มีพี่น้องร่วมรบนะครับ แล้วก็มีเสริมเป็นคำสั่งนะครับ เป็นรางกระสุนแบบเป็นระเบียบนะครับ เป็นคำสั่งก็ทำให้โหลดเร็วขึ้นนะครับ คันนี้มีมุมกดลบสิบ มุมเงยยี่สิบนะครับ ก็เล่นเนินเกาะเนินตามสไตล์ของ Heavy Tank Poland เลยนะครับ คุมเป้าค่อนข้างดี กระสุนวิ่งดีนะครับ กระสุนวิ่งค่อนข้างตรงนะฮะ ใช้ได้ มุมกดดี มุมเงยดีนะครับ อ่า เอช พี มี พันห้าร้อย ส่วนเกราะเนี่ยด้านตัวรถเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่อนข้างดีเลยนะ คือดูมุมลาดเอียงดีมากนะ แต่ว่าเพจล่างเนี่ย ก็รับนิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกาะเนินได้เนี่ยเพจล่างก็ไม่เห็นละ อ่า side scrape ได้ด้วย side scrape ได้ด้วยครับ แต่ว่าแน่นอนว่ารถโปแลนด์จะมีไอ้ไอ้ช่องมองที่มันยื่นตรงเนี้ยมันยิงได้นะ ซึ่งหันไปทางไหนมันก็จะมีมันจะมีแผ่นที่มันรับรับกับองศาของมันในการยิงเข้าทุกทุกด้านนะครับ ทุกด้านตรงแผ่นนี้ ส่วนป้อมเนี่ยหนา สองร้อยสิบ ค่อนข้างดี มีจุดให้ยิงก็คือ เป็นช่องมองนะครับ เป็นช่องมองด้านขวาเนี่ย ก็เหมือนกับ หกสิบ ที พี เหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นเหมือนกัน ความเร็วคันนี้อยู่ที่ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถอยหลัง สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มี เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็มีกำลังเฉพาะ สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ก็โอเคฮะ ใช้ได้ แล้วก็มีการเลี้ยวรถอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกสอง องศาต่อวินาที ซึ่งถือว่าโอเค ความคล่องตัวดีนะครับ ในระดับของ Heavy Tank หมุนป้อมอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า องศาต่อวินาที ดีครับ ใช้ได้เลย เจ๋งดีนะครับ คล่องตัวดี ในระดับของ Heavy Tank นะ อย่าไปเปรียบเปรียบเทียบกับ Medium Tank หรือคันอื่นนะครับ ตอนนี้ระยะการมองผมมองอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะครบเครื่อง เพียงแต่ว่าเราต้องไปอยู่ในตำแหน่งที่มันถูก เกาะเนินดีๆนะครับ หรือว่าหาอะไรที่มันปิด ตัวรถ ได้ก็จะยิ่งดี ทำมุมแหงนๆขึ้นไป กดหัวมาอะไรเงี้ย ได้อยู่ ปืนมันค่อนข้างดี damage ของปืนก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ เจ๋งดี อันนี้ผมใส่อาหารไปด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูราคาของกระสุน กระสุน เอ พี ซี อาร์ กระสุนทองสักหน่อยนะครับ นัดละ สี่พันแปดร้อย นะครับ นัดละ สี่พันแปดร้อย นะ โอเค ของผมเป็นบัญชีพรีเมียมนะ เดี๋ยววันนี้ลองไปเล่นคันนี้กันให้ดู สองเกมครับ ดูซิว่าได้ตังค์เท่าไหร่ ไปครับ ในเกมแรกครับผมมาอยู่ใน map เมืองร้างนะ ก็เป็น map ที่ต้อง defend ฐานนะครับ ต้อง defend ฐานเพราะว่า มีฐานเป็นของเราแค่อันเดียวนะครับ ให้ให้อีกข้างหนึ่งบุกเข้ามานะครับ เกิดทางฝั่งตะวันออกนะ ผมก็เข้ามาเล่นในเมืองดีกว่านะครับ เพราะว่า Heavy Tank ก็เล่นในเมืองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า map นี้ ไม่มีเนินให้เล่นนะครับ ไม่มีเนิน มีเนินให้เล่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นที่โล่งแล้วมันมีจอนด้วยนะหนึ่งคันเป็นซูสิบสี่ขีดหนึ่งซึ่งก็ไม่อยากไปปะทะกับซูไปเล่นในเมืองดีกว่า เล่นในเมืองได้เหมือนกัน เพราะว่าคล่องตัวพอสมควร นะครับ แล้วก็ทำ side scrape อะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะ ตรงนี้ครับเห็น Renegade นะ เพื่อนเห็นนะครับ มีช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะ เนี่ยนะเล็กเล็กจริงๆนะเล็กมาก <laughs> เล็กจริงๆนะ คือถ้าถ้ายิงลอดช่องนี้ไปได้ก็เนี่ยเนี่ยเห็น ไอ เอส เอ็ม อยู่นะ ลอดช่องเข้าไปได้ก็ก็ก็โดนนะ แต่ว่ามันยากนะยิงยิงยากพอสมควร ตั้งปืนรอครับตรงนี้ครับ ความคล่องตัวมันโอเคนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคนะ ใช้ได้เลยนะครับ มีมีไทยห้าเก้าโกงมาด้วยนะโอ้นานๆจะเห็นสักทีนะแต่ก่อนเนี่ยเห็นหลายคันอยู่หลายครั้งอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะ อ่ามาช่วยเขาตรงนี้ครับมี เค วี หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะ โอ้โหเหลืองอลามมาเลยอ่ะซัดครับหนึ่งนัดเข้าไปครับสามร้อยเจ็ดสิบครับ เนี่ยหมุนหมุนตัวหมุนตัวรถดีมากนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคล่องตัวมากนะครับ เล่นในเมืองได้สบาย อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับต้องรีบคิวฮะเดี๋ยวโดนเพื่อนลัด Renegade ครับแหมออกมา snap นะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูมันคล่องตัวมากนะคล่องตัวมาก ทำ side scrape ได้เพราะว่าด้านข้างมีเพจเป็นแผ่น แผ่นปิดด้านข้างให้นะครับเป็น Space Armor อืม Renegade ครับสามร้อยเก้าสิบครับโดนสวนครับโดนสวนเข้ามาสามร้อยสี่สิบเอ็ด รอโหลดครับแล้วก็ Renegade อีกครั้งครับ ได้แต่ track ครับ ได้แต่ track ครับทำ side scrape ไปครับ เรามีสามคันครับช่วยกันยิงครับ เขายิงแล้วด้วยนะครับด้านหลังเป็น ไอ เอส สาม ครับแหมติด ไอ เอส นะ ถอยไปติด ไอ เอส ไอ เอส สาม เห็นไหลอยู่ครับซัดเข้าไปครับสี่ร้อยหกครับ ปืนมันโอเคนะ ผมค่อนข้างประทับใจปืน สำหรับโปแลนด์นะ ไอ เอส สาม ยังอยู่ครับ ไหลที่เดิมครับ ซัดเข้าไปครับ บล็อกได้ด้วยนะ ซัดเข้าไป สี่ร้อยสามสิบเก้า เลยแล้วก็บล็อก ไอ เอส สาม ไป สามร้อยเก้าสิบ นะครับ damage ต่อนัดดีมากนะ ดีมากเลย ตรงด้านขวาครับ ด้านขวามี ไอ เอส เอ็ม ตรงนี้เข้าไปบวก <laughs> Hellcat เข้าไปบวกอยู่นะ ไอ เอส เอ็ม ครับ แหม ได้แต่แท็กนะ เขาหันแบบ หมุนมาพอดีนะ เรียบร้อยครับ อินเดียน นัดนี้มัน เล็งแล้วนะ <laughs> เล็งแล้วนะ มันมุดลงดินนะเมื่อกี้นะ หาจังหวะหลอยครับ ตรงนี้ ไอ เอส เอ็ม เขาจ้องอยู่นะ เราก็นิ่งๆไว้ก่อน เอเนเกตตรงนี้ครับ โผล่ไหม ไม่น่าจะโผล่นะ ย้ายครับ ย้ายดีกว่านะ อ้าว ไปห้าเก้า <laughs> เหลืองมาจะ ผมว่ามันตลกดี ของแพงนะ มาครับ ย้ายมาตรงนี้ครับ ดูสกอร์นะ สี่ต่อหกนะ โอ้โห ดูแบบ ดูไม่ ดูไม่ดีเลย Super Hellcat เราอยู่ตรงนี้ อ้า ตรงนี้มี อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ไอ เอส เอ็ม มาไหม ทำ sidescape รอ อ๋อ ไม่มาครับ ไม่มา ไม่มาเราไปหาครับ มาแล้วนะ หัวแท็กเข้าไป สี่ร้อยสาม ครับ อ่า บล็อกได้นะครับ ทำ sidescape บล็อกได้ เพื่อนบอกว่าถอยหน่อย นะ ถอยหน่อย ก็อยากจะถอยอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้ก็เยอะพอสมควรเลยนะ หกต่อแปดแล้วนะครับ เขาจะได้เปรียบกว่าเรานะ ข้างหลังมาครับ เรเนเกตครับ เข้ามาล้วงครับ ตั้งปืนรอเลยครับ เรียบร้อยครับ ซัดไปสองคิวแล้วครับ อ้าว อ่า ข้างหลัง ใครยิงเข้ามา เหมือนโปเกโต้ป่ะ ที ยี่สิบ นะ ที ยี่สิบ นะ ผมล็อกเป้ายิงครับ สี่ร้อยสิบเก้า ครับ แล้วก็วนออกครับ โดน ไอ เอส เอ็ม ยิงเข้ามาอีกทีนึงครับ ตรงนี้ครับ หันท้ายให้แล้วก็ทำ reverse ไปเลยฮะ reverse side scape ไปเลยฮะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ แล้วก็แหม ยังจะโดนอีกนะ โดนแต่ว่าไม่เสีย damage นะ เมื่อกี้โดนโดน track นะ แต่ไม่เสีย damage ตรงนี้มีโปเกโต้ครับ หมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ยผมเนี่ยหมุนเป็นลูกข่างเลยนะ ก็เอาตัวรอดได้นะ เพราะว่ามันคล่องตัวนะ เห็นได้ว่ามันคล่องตัวมากฮะ ผมหมุนอยู่ซ้ายหมุนขวาเนี่ยโอเคนะ แล้ว damage มันค่อนข้างน่ากลัวนัดนัดหนึ่งเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมีใครเข้ากันนะ โปเกโต้ครับหนึ่งนัดเข้าไปครับ โดนแต่ track อ้าวสอง track แล้วฮะ ไม่เสีย damage ครับ เกราะมันใช้ได้นะฮะ ยังไม่เสีย damage ครับ โดนโปเกโต้ยิงมาสองนัดนะฮะ track ขาดอย่างเดียวครับ ด้านหลังครับ ใครจะมาล้วงหรือเปล่า ผมออกไปเช็คนิดนึงนะครับ รอดมาได้ฮะ พลิกจากสถานการณ์แย่ๆมาได้ เอ้า ไอ เอส เอ็ม มาเหรอ มาซ้ายมาขวาเลย มา เอาไม่ใช่ครับ ไม่ได้มาครับ เขามาซุกตรงช่องตรงนั้นนะ ตรงทางนี้มีอินเดียนนะ เดี๋ยวใช้สเกลออกไป อินเดียนนี่เขาเจาะดีนะ เจาะดีแล้วแม่นด้วยนะ โดนหลอยไปครับ ลูกทองซะด้วย ไม่เอาครับ อินเดียนไม่เอาครับ สู้สายหลอยไม่ได้ฮะ โบลาดครับ โอ้โห ไกลพอสมควรนะฮะ เล็งครับ เล็ง เล็ง ยิงช้าไป อันนี้ผมยิงช้าไปเองนะ อ่ะ โอเคครับ อินเดียนไปแล้วครับ โดนโบลาด ผม ทีมผมเก็บไปนะ ทางซ้ายเป็นโบลาดของเขานะฮะ แล้วก็ข้างหน้าตรงเนี้ย เนี่ย ไอ เอส เอ็ม นะครับ ไปเอา ไอ เอส เอ็ม ดีกว่านะครับ โปเกโต้หายไปไหนไม่รู้นะครับ ไอ เอส เอ็ม ยังอยู่ครับ แม่เขาหันปืนทางนี้เลยนะ อ่ะ เจอแล้วโปเกโต้นะครับ ไป cap ฐานอยู่นั่นเอง ผมชี้ครับ บอกเพื่อนครับ เขาออกไปแล้วฮะ ออกจาก cap ไปแล้วครับ ข้างข้างเขานี่เหลือแค่สามคันนะ โบลาด มีโปเกโต้และ ไอ เอส เอ็ม นะ รอทีมครับ รอทีมเข้ามาสนับสนุนหน่อยครับ ผมเอาซากตรงนี้บังครับ ซาก อ่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่สี่เก้า เนี่ยครับ เอามาบังเป็นเกาะหน่อย อ้าว โบลาดวิ่งเข้ามาครับ ออกไปเล็งยิงสักหน่อยนะ อ่ะ โอเคครับ สี่ร้อยสามสิบแปด นะ เป้าใหญ่อยู่ก็ยังโอเคนะ ยังโดนอยู่นะ ยิงไป สี่พัน ครับตอนนี้ ไปครับ ไอ เอส เอ็ม ครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ เพื่อนเก็บไปแล้วนะฮะ อีกสองคันเท่านั้นครับ โปเกโต้กับโบลาดนะ อ่ะ โปเกโต้เรียบร้อยครับ เหลือคันสุดท้ายโบลาดครับ หายไปแล้วนะครับ แล้วเลือดผมเหลืออยู่แค่สองร้อยเก้านะฮะ ตรงนี้มันไม่ได้นะต้องขึ้นไปทั้งตัวนะถึงจะได้นะ แต่ขึ้นไปทั้งตัวนี้ก็มีโอกาสเดี้ยงเหมือนกันนะ เขาน่าจะเห็นผมอยู่ รอให้เพื่อนไปเปิดครับ อ้าวเจอแล้วนะ โอ้โหกว่าจะขึ้นไป เรียบร้อยครับหมดซะก่อนนะ โอเคฮะ ก็แค่ไหนแค่นั้นครับเกมนี้ ในเกมนี้ก็ได้เลขหนึ่งมานะครับได้เลขหนึ่งมาแล้วก็ได้ High Caliber นะครับได้เงินมา แสนเจ็ดนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเป็นบัญชีพรีเมียมนะอันนี้แสนเจ็ดแล้วก็ค่าประสบการณ์ได้ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับยิงไปทั้งหมด สี่พันแปดสิบห้า คิวไปสองคิวนะครับค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ ยิงไปสิบห้าเข้าเป้าสิบสามเจาะเกราะสิบเอ็ดนะครับ damage รวม สี่พัน สี่พันแปดสิบห้า แล้วก็มีบล็อก หนึ่งพันห้าร้อย assist อีกนิดหน่อยสี่ร้อยกว่าๆนะครับบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับแต่ว่าค่ากระสุนเนี่ยลบไป สี่หมื่นหกร้อยสี่สิบ เพราะว่าเป็นลูกทอง ใช้ลูกทองไปด้วยนะครับยิง ไอ เอส เอ็ม ยิงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หักไปอีก สองหมื่น เป็นค่าอาหารที่ผมใส่ไปนะครับก็เหลือเงินมาใช้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะก็เหลือเยอะอยู่นะเหลือเยอะอยู่แล้วก็ถ้าเป็นบัญชีธรรมดาก็เหลือตั้ง เจ็ดหมื่น นะครับก็หาเงินได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับรถพรีเมียมนะเจ๋งดีเจ๋งดีปืนคันนี้ใช้ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมเกมที่สองกันครับเชิญครับ ในเกมที่สองผมมาอยู่ใน map แม่น้ำทรายนะแล้วก็เป็น map ที่ต้องชิงธงเพราะว่า มีธงอยู่แค่อันเดียวนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่มีจอนนะครับไม่มีจอนมีแต่ แอล ที ข้างละสองคันนะครับเกิดทางฝั่งตะวันตกนะครับเกิดทางฝั่งตะวันตก เฉียงเหนือนะครับ แทบๆจะเหนือนั่นแหละนะฮะ ก็ผมจะไปเล่นลาย เอ เจ็ด เอ หก เอ เจ็ด บี เจ็ด แถวๆนั้นนะครับก็เดินข้ามเนินมาครับ แบบนี้ เป็นแบบทะเลทรายที่มีแบบเนินเยอะมากนะก็เล่นได้สบายๆไม่มีจอนด้วยชิลเลยคราวนี้ แต่ว่าผมเล่นตอนช่วงเย็นนะมันก็จะมา มีปิงหน่อยมีแหลกหน่อยอะไรเงี้ยนะเป็นเรื่องปกติของเกมนะณตอนนี้ ด้านหน้าเห็นที่หกเก้าครับ เดินครับ เพราะว่าเพื่อนเดินแล้วเราก็เดินครับ อ้าวเห็นแล้วนะฮะ ซัดเลยฮะ สี่ร้อยห้าสิบแปด ครับ คือเหมือนเขากำลังโหลดอยู่นะ ก็เลยได้แค่มอง <laughs> มองทำไมก็ไม่รู้ก็เลยเดินไปยิงนะ ง่ายๆ อ้าวผมเห็น ไอ เอส สาม ครับ ทาง ทางด้านนี้นะ อุ้ยดีนะว่าหลบทันนะ เนินก็เล่นได้คันนี้ sidescape ก็ได้นะ เมืองเล่นได้นะ ดีนะ โอเคเลย คล่องตัวดีด้วยนะครับ ปืนก็ดีด้วยนะ น่า น่าสนใจนะ มุมกดได้ตั้งลบสิบนะครับ อ้าว ไอ สาม ครับ ออกประทักเลยนะ ไอ สาม เดินเข้าไปเล่นใกล้ๆเลยครับ ไอ สาม เขาทำ sidescape รอครับ ลองเจาะหัวดูครับ จะเห็นไหมเอ่ย เหลี่ยมนี้เห็นลายอยู่หน่อยนึงครับ แม่ ไม่ได้นะครับ มันฉลับออกไปนะ เป็นลูก เอ พี ปกตินะครับ ลองเจาะหัวดูนะฮะ โอ้ย ข้ามไปเลยนะ ข้ามไปเลยนะ ยิงข้ามไปเลยนะ โดนสวนกลับมาด้วยนะ สามร้อยสี่สิบ นะครับ โอ้โห เขาหันแบบ เขาหมุนพอดีนะ ได้แต่แท็กนะ ไม่งั้นก็เข้าไหล่ไปแล้วนะครับ โดนเข้ามาสองนัดแล้วผม ขอจังๆหน่อย อ่ะ โอเคฮะ ได้ เพิ่งได้มานัดหนึ่งนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ไม่มีคน support ผมเลยนะ อ่า ได้มาอีกนัดนึงครับ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ด้านหลังทำไมเขาไม่ช่วยยิงเลยเหรอ ก็เดินออกมายิงเฉยๆกันนะ อีกนัดเดียวครับ สำหรับ ไอ เอส สาม นะ เขายิงแล้วนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะ ง่ายดี โอ้โห เขาแบบแหงนขึ้นมาพอดีนะ มันก็ฉลับออกนะ ตายยากจริงนะ ไอ สาม นะ มาครับ อืม เรียบร้อยครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ ที่ฐานมีคนแคปเนี่ยสามคนเลยนะฮะ เอ่อ เพื่อน มีเพื่อนไป reset แล้วนะฮะ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ไอซูหนึ่งห้าสองครับ หนึ่งนัดเข้าไปครับ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ เกือบห้าร้อยนะฮะ หนักๆไป เดินต่อครับ ด้านบนมี ไอ เอส มี ไอ เอส นะมี ซูร้อยเอ็ม แล้วก็ปืนคู่เนี่ยครับ โผล่มาเต็มตัวเลยนะปืนคู่นะ ซูร้อยสามสิบครับ สองคิวครับแหมปรีเข้ามาเลยนะ ปืนคู่ ฮูซัดแล้วนะครับก็ อืมห้าร้อยสิบเอ็ดครับเพจล่างเข้าไปครับ หนักๆไปครับนัดนี้ แหมขึ้นมาเล่นปืนคู่ชาร์จขึ้นมาชาร์จเลยนะเมื่อกี้ ถอยคันนี้ถอยยาวนะ ปืนคู่ถอยยาวเลย เจาะตัวไม่เข้านะลูกทองด้วยนะ ผมเอาลูกทองไปเจาะตัวไม่เข้านะผมออกซ้ายครับ ให้ด้านหลังเขาช่วยซับไปครับ อ้อมมาเล่นทาง ไอ เอส ดีกว่านะครับ เอ้าผมลืมไปว่ามีไอซูอยู่นะ <laughs> เดินมาเฉยผมลืมไปก็ตัวเองเป็นคนยิงเมื่อกี้นะแล้วก็ลืมไปนะว่าเขาอยู่ตรงนี้นะดีว่าเขายิงแล้วผมบล็อกได้นะแล้วผมก็ยิงสวนเข้าไปสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะ ไอ เอส ครับเห็นหัวครับซัดหัวเข้าไปครับสามคิวครับ โอ้โหโชคดีมากเลยนะไอซู <laughs> บล็อกได้เฉยอ่ะไอซูโผล่งี้ผมยิงได้แน่นอนนะเพราะว่ามันจะเห็นเห็นก่อนนะเนี่ยนะ สี่คิวครับ แต่นัดนั้นนี่โชคดีจริงๆ <laughs> บล็อกได้ ลืม ปืนคู่ครับยังอยู่นะฮะแหม อ่ะกดหัวลงไปครับโอ้โห ไม่เข้านะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเล็งไม่เข้าเลยนะ มุมกดอย่างเงี้ยเข้าครับสี่ร้อยสามสิบเอ็ดครับ มุมกดแบบนี้แล้วเขาก็เพจเพจหน้าเขาเนี่ยเขารับพอดีนะ เขาเอียงเพจหน้ามารับพอดีอย่างเงี้ยเข้าแน่นอน อ่ะเราโหลดครับโหลดเสร็จแล้วก็ใช้สเกลออกไปนิดนึงฮะ นัดนี้รีบยิงนะเพราะว่าเขาเล็งอยู่นะ เอ้าชาร์จป่ะน่ะ ชาร์จหรือว่ายิงธรรมดาเอ้ายิงท้ายแล้วมันไม่ได้ damage นะ เขาชาร์จนะเมื่อกี้นะ ผมเล็งที่เดิมเลยฮะแล้วก็ เอ้าไม่เข้าได้ไง โอ้โห ไม่เข้าได้ไงเกือบไปนะเกือบไปนะ ซัดเข้าไปที่เดิมแล้วมุมกดเหมือนเดิมเลยนะ ไม่เข้าเฉย โอเคครับสี่คิวครับตอนนี้ นัดสุดท้ายไม่น่าเลยนะ ไม่น่าที่จะไม่เข้านะเพราะว่าแผ่น เพจหน้าตรงนั้นเขารับ รับกับมุมกดผมพอดีเลยนะ คันสุดท้ายครับ ไอ เอส สาม ครับ เนี่ยวิ่งก็โอเคนะ วิ่ง สามสิบห้า อะไรอย่างงี้ก็ใช้ได้นะ ปืนเปินอะไรดีเลย ใช้ได้เลยคันนี้นะครับ ในเกมนี้ก็ได้ M มานะครับ ได้ M มาได้ High Caliber นะครับ จริงๆ น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เออเพียงแต่ว่าบางทีแบบบางช็อตแบบว่า อ่าเรายิงเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันไม่ตรงอย่างที่เรายิง เราเห็นเนี่ยเรายิงเราเห็นว่าเรายิงตรงพอมาดูใน replay ปุ๊บมันจะไม่ตรงนะครับ คือ ping มันหน่วงบ้าง ping มันเยอะ ping มันพุ่งบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างเกมเกมเนี้ยช่วงเนี้ยผมก็จะมาเล่นช่วงเย็นช่วงหัวค่ำอะไรเงี้ย ping มันจะสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้เงินมาแสนสองนะครับแสนสองแล้วก็ค่าอ่าค่าประสบการณ์แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ยิงไปทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ สี่ คิว ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ยิงไป ยี่สิบ เข้าเป้า สิบแปด เจาะเกราะ สิบเอ็ด นะครับ damage รวม สี่พันสี่ร้อย มีบล็อกอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ บัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อม ห้าพันเก้าร้อย ค่ากระสุนก็ใช้ลูกทองไปนะครับ ใช้ลูกทองไป พอสมควรนะ พอสมควร หักไป ห้าหมื่นหกพัน แล้วก็ อาหารอีก สองหมื่น นะครับ ได้เงินมาใช้ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็เหลือน้อยหน่อย ไม่เหมือนเกมที่แล้ว ได้ได้เยอะหน่อยถ้าเป็นบัญชีธรรมดาเหลือมา สามร้อยห้าสิบห้า เท่านั้น เพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะพอสมควรนะยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลย ยิงไม่ค่อยจะเข้าจุดเท่าไหร่นะ จริงๆแล้วมันมันโอเค มันโอเค ทั้งเรื่องปืน ทั้งเรื่องความแม่นยำในในระดับเนี้ยโอเค มุมกดดีดีมากนะครับ ก็ น่าสนใจความคล่องตัวก็ดีนะครับ น่าสนใจดี เพียงแต่ว่า มันมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาบางทีเราอย่างที่เห็นวันนี้ผมเล่นน่ะ มันโดนมั่งไม่โดนมั่งคือผมไปเล่นช่วงเย็นนะซึ่งปกติผมจะไม่เล่นเออไอไอเกมเนี้ยผมมาเล่นช่วงเย็นมันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้นะครับก็โอเคฮะรถคันนี้น่าสนใจดีนะน่าน่าสนใจดีสำหรับคนที่แบบเล่นเนินเป็นอะไรเงี้ยน่าสนใจ ปืนมันค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรอ Defender ด้วยนะก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่ ที่ เอามาเล่นได้สำหรับสาย Heavy Tank นะเออของโปแลนด์เอามาปั้นพลรถอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลยแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะมีสาม rate คือเดือนละสามสิบห้าบาทแปดสิบบาทและสามร้อยบาทแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิและใน rate แปดสิบบาทขึ้นไปนั้นจะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมายที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชมสนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอและกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ